สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ เพื่อนๆ YouTube ทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการออกไปวิ่ง 5 โล 10 โลเนี่ยแหละสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเหมือนผมอ่ะ มันจะเริ่มยังไงดี ผมมีเทคนิค วิธีการในฐานะมือสมัครเล่นนะครับ ในการที่เราเริ่มออกมาออกกำลังกาย โดยการวิ่งนะครับ สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ หรืออ้วนเหมือนผมเนี่ย เรื่องแรกเนี่ยมีเพื่อนๆที่กด follow ช่องผมใน YouTube อยู่เนี่ยทักเข้ามาใน inbox แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะว่า เฮ้ย เราจะเริ่มต้นวิ่งยังไง อย่างแรกนะครับก็คือ เตรียมอุปกรณ์ก่อน นั่นคืออะไรนั่นคือ เสื้อกางเกง บางคนเนี่ย น้ำหนักตัวเยอะเนี่ย เรื่องกางเกงกับเสื้อเนี่ยมีประเด็น ผมให้โฟกัสที่ตัวกางเกงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดอาการเสียดสีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นลองหากางเกงหรือหาอะไรก็ตามที่ลดอาการเสียดสี ดู เพราะว่า กางเกงบางตัวเนี่ยมันมีตะเข็บอยู่ด้านใน ตรงนั้นนะครับ มันจะทำให้เจ็บหลังจากที่คุณวิ่งเสร็จ แล้วคุณไปอาบน้ำเนี่ยโห ผมบอกเลย แสบมาก อีกเรื่องนึงคือรองเท้า ถ้าใครเพิ่งเริ่มวิ่งอ่ะ super shoe เนี่ยคุณรีบหนีไปไกลนะ มันไม่เหมาะกับคุณแน่นอน ผมแนะนำรองเท้าที่ เป็นรองเท้า support คือเทคโนโลยีปัจจุบันเนี้ย มันทำให้รองเท้า support บางคู่ มันเบาขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้า support หนาๆแล้วรองเท้าหนักครับ มันมีบางยี่ห้อที่มันเบาด้วยเช่นกัน ลองดูว่ามันเข้ากับเท้าคุณหรือเปล่า บางคนเท้าปกติ บางคนเท้าแบน บางคนหลายๆอย่าง แนะนำไปลอง ผมรีวิวรองเท้าสาย support ในช่องผมเนี่ยอย่างน้อยคือ ผมในมุมมองผมนะ 3 คู่เต็มๆ 1080 Invincible Run Rincon 3 แต่หลายๆคนบอกว่า Rincon ไม่ใช่รองเท้าสาย support นะครับ แต่จะต้องเป็น Clifton แทนสำหรับคนที่ยังไม่เคยวิ่งเลยอะครับ ผมแนะนำว่าคุณอย่าเพิ่งไปสนกิโลเมตร คุณสนเวลาก่อน อย่างเช่น ถ้าใครยังไม่เคยวิ่งเลยเนี่ย หรือไม่มีbackground ที่เคยวิ่งมาก่อนนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ว่าคุณเดินก่อน คุณลองเดิน เดินนี่คุณรู้สึกว่าเหงื่อซึมๆ พูดได้นิดหน่อย ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าโซน2ครับ เพราะว่าร่างกายคุณยัง ไม่ฝึกการหายใจ ไม่ได้ถูกฝึกมาเรื่องกล้ามเนื้อต่างๆ วันละประมาณ 30 นาทีก่อน สักสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งเนี่ยครับ ทีนี้พอคุณเริ่มเดินนะครับ คุณจะรู้สึกเองว่า เฮ้ยวันนี้ฉันได้เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ อาจจะยังไม่ต้องสนใจครับว่า performance ที่เกิดขึ้นจาก Garmin เกิดขึ้นจาก Apple Watch หรือเกิดขึ้นจากอะไรเนี่ย แค่โชว์ ในโซเชียลมีเดียแค่นั้นเองอะ อย่างเคสนี้คุณเดิน30นาทีอย่างเงี้ย คุณก็ลองคิดดูว่าถ้าสมมุติเราต้องวิ่ง5กิโลเมตรภายใน30นาที คุณจะใช้แรงมากกว่าที่คุณเดินแค่ไหน พอคุณเริ่มเดินที่30นาทีต่อวันเนี่ยเริ่มที่จะแบบ รู้สึกดีแล้วรู้สึกไม่เหนื่อยแล้วเนี่ย จังหวะต่อไปเนี่ยครับ คือการเดินสลับวิ่งนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าตอนคุณเดินนะครับ คุณลองสลับวิ่งดู ว่าจังหวะที่คุณเดินกับจังหวะที่คุณวิ่งอ่ะเฮ้ยคุณไหวแค่ไหน นะครับคิดง่ายก็คือว่าสมมติว่า 100% เนี่ยก็คุณลองสลับวิ่งเนี่ยประมาณ 20% ดูหรือเริ่มจาก 10% ก่อนก็ได้ พอคุณเริ่มเดินสลับวิ่งเนี่ยเริ่มจะเหนื่อยน้อยลง เริ่มหายใจเป็นจังหวะ เริ่มพูด เริ่มร้องเพลงได้คุณก็ลองปรับจากเดิมที่อยู่ที่มัน 20% ต่อ 80% เดินคุณก็เป็น 30 40 แล้วคุณก็ลองดูว่า ช่วงเวลา30นาทีในการออกกำลังกายแต่ละครั้งคุณน่ะ คุณได้ระยะเพิ่มหรือเปล่าถ้ามันเป็นไปแบบนั้นเนี่ยคุณลองขยายเวลาขึ้น จากครึ่งชั่วโมง เป็น40ดู จาก40ขึ้นเป็น50ผมซ้อมแบบนี้มาโดยตลอดนะครับก็คือเราเน้นระยะเวลาที่เราอยู่กับการออกกำลังกายมากกว่า เพราะว่าในอย่างมุมผมอ่ะผมไม่ได้ไปแข่งกับใครอยู่แล้วเราแข่งกับตัวเอง ซ้อมมาสักระยะหนึ่งอ่ะมันก็จะถึงวันที่ เริ่ม5โลแรกเนาะ5โลแรกในชีวิตอย่างเงี้ยครับ คิดง่ายๆครับ5กิโลแรกถ้า ทำตามที่ผมบอกอ่ะ คุณจะ เดินไปด้วยวิ่งไปด้วย เพจคุณจะอยู่ประมาณ9อ่ะ นะครับคุณจะจบ5โลใน45นาทีแน่นอนที่ผมบอกคุณเมื่อสักครู่ครับ คุณลองเดินถึง50นาทีได้เนี่ย45นาทีอ่ะ มันแบบ เด็กๆเลยอ่ะ motivate ตัวเอง มันคือ motivation นะครับ เราต้องให้กำลังใจตัวเองเสมอ ในการที่เรา จะต้องออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ ท้าทาย challenge ตัวเองขึ้นมาระดับหนึ่งอ่ะ คิดดูนะปกติคุณเดินรอบหมู่บ้าน50นาทีจากการซ้อมที่ผมพูดมาสักครู่อ่ะ แต่นี่คุณวิ่ง45นาทีเองอ่ะ อันนี้ผมฝากไว้นะครับเวลาคุณออกไปวิ่ง ในหมู่บ้าน วิ่งแถวบ้านหรือไปสวนสาธารณะเนี่ยคุณไม่ต้องอาย อย่างน้อยคุณดีกว่านอนอยู่บ้าน คุณนึกไว้เสมอเลยแค่คุณใส่รองเท้าผ้าใบออกมาจากบ้านอ่ะ คุณชนะแค่นั้นนะครับคุณชนะใจตัวเองแล้วเรามาวาดภาพ5กิโลแรกของเรากันดีกว่าหลังจากที่คุณซ้อมมาอย่างน้อยเดือนหนึ่ง หรือบางคน2เดือน3เดือนเนี่ย คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ร่างกายเราตอนนี้มันแบบมันเจ๋งแล้วอ่ะ ทีนี้ เวลาคุณไปเริ่มวิ่งครั้งแรกผมแนะนำอย่างนี้นะครับกรณีนี้เนี่ยพังมาหลายคนแล้วก็คือ เริ่มต้นน่ะ คุณอย่าเพิ่งใส่เลย ผมเห็นพังมาเยอะแล้วนะครับเคสเนี่ยไม่ว่าคุณจะวิ่ง5โล10โลหรือฮาล์ฟมาราธอนหรือฟูลมาราธอนเองก็ตามเนี่ย บางคนที่เขาวิ่งเร็วๆ วิ่งแรงๆเปิดตัวแรงๆเนี่ย บางทีเขาซ้อมมาแล้วเขาซ้อมลักษณะแบบนี้มาแล้วจุดดราม่าจุดแรกเนี่ยให้คุณระวังไว้เลยก็คือ กิโลเมตรที่2ถึง3เพราะอย่าลืมว่าตอนคุณซ้อมมา คุณมีทั้งการเดินการสลับวิ่ง กิโลที่1ที่2คุณยังสนุกกับมันอยู่ กิโลที่3ปุ๊บ คุณจะเริ่มดราม่ากับตัวเองแล้วว่าเมื่อไหร่มันจะถึง กิโลที่4เมื่อไหร่มันจะถึง ตอนเนี้ย7 โมง แดดโคตรร้อนเลยเป็นไงบ้างกับ5โลแรก ผมว่าทุกคนน่ะ เริ่มที่จะสนุกกับมันละ5โลเนี่ย ก็ ลองเอาวันที่คุณวิ่งครั้งแรกครับ แล้วคุณดูว่า คุณ ผิดตรงไหนคุณพลาดตรงไหน คุณแอบเดินตรงไหน คุณต้องซ้อมจนกว่าร่างกายคุณน่ะ จะรับจังหวะแบบนี้ได้ขอให้คุณ สนุกกับการซ้อมและสนุกกับการที่คุณออกไปวิ่งในทุกๆวันนะครับมันคือการต่อลมหายใจชีวิตมันคือการเพิ่ม รางวัลให้กับชีวิตมันคือ motivation อย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสได้จริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพของการวิ่ง5โล จากเดิมเนี่ยที่เราจะวิ่ง50นาทีเราวิ่งเพจ8 40นาที เพจ9 45นาที ให้เร็วกว่า40นาทีดู ตอนนี้เนี่ยผมได้11โลแล้วนะครับเดี๋ยววิ่งกลับบ้านเนี่ยน่าได้อีก3โลน่าจะมา14โลเนี่ยถึงบ้านแล้วแต่วันนี้คือ ตอนนี้ 7:15 เห็นหน้าผมใช่ปะ คือแดดร้อนมาก เดี๋ยวว่าเราสปรินต์3โลสุดท้ายกลับบ้านดีกว่าขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับหากชอบหรือเห็นว่ามันมีประโยชน์เนี่ยช่วยกดไลค์หรือกดแชร์ไปในโซเชียลมีเดียอื่นๆให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ